สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีกันย่างคำคำบายบาย เจ๊แดงก็ไปงานไอ้ วันแม่มาที่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะ เลยจากวันแม่แล้วก็ไป ลูกพาไปกินข้าวเนาะก็เพิ่งกลับเข้าบ้านมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะคะสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอกันเนาะครีมสบู่สีส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำครีมสบู่สีขาวหน้าสดใสนุ่มนวลเจ๊แดงก็ใส่ทั้งสีสีขาวส่วนมากจะชอบสีขาวเนาะหน้ามันนุ่มแล้วหน้ามันตึงมันเด้งดีค่ะ สีส้มก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าสว่างไวเนาะค่ะเนาะ ก็ยาแคลเซียมด้วยค่ะยาแคลเซียมแล้วก็ยาบำรุงสายตานะคะ ยังขายอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเบอร์โทรโทรมาเลยไม่ได้รับสายเฮ้าโทรกลับเนาะค่ะ ก็ แถมแถมโกโก้อยู่สองซองคือเก่าค่ะสำหรับท่านที่สั่งครีมมาในช่วงนี้นะโกโก้ยังบ่ทันเบิดแถมคือเก่าค่ะ ถ้ามันหมดแล้วเราจะแจ้งให้ทราบนะคะไปฟังอาจารย์ดาวเหนือคุยกับเจ๊แดงกันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิให้ตัวใดเน้นๆมักได้เจ๊แดงงวดนี้นะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เจ๊แดงไม่ต้องห่วงนะหวยผมมันจะนานๆทีมันมันติดกันสองงวดที่เราดับไม่อยู่สองงวด
เออ
งวดนี้เป็นตัวตรงไม่ต้องทดนะครับ เจ๊แดงติดตามผมระยะหนึ่งก็จะรู้ว่าผมมีเป็นเศษสามตัวตรง
หลายงวดแล้วนะหลายงวดแล้วนะ
นะครับไม่ใช่ว่างวดนี้งวดนี้มีหกหางเป็นตัวตรงไม่ต้องโต๊ดครับ อ่าแล้วก็เล่นเล่นคู่ท้ายมันเป็นสองตัว
สามตัวหกหาง
ข้างอ่าถ้า สามตัวนี้มีหกชุดครับมันเป็นชุดตัวตรง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ นะแล้วก็สองตัวล่างก็มีอยู่สี่ชุดครับ แล้วก็หลักกระชัวครับไม่ต้องห่วงครับ
สาม สามตัวนี้สามตัวนี้ให้ตัดเอาใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ต้องตัดครับเล่นตัวตรงเลยครับไม่ต้องโต๊ดครับ
ตัวตรงไม่ไม่หมายถึงสองตัว
อ่าสองตัวนี้มันเป็นคู่ท้ายของมันเลยครับ
จ้ะ ตัดเล่นได้เลย
มันมีเจ็ดสองเจ็ดเอ่อ เวลาผมบอกไปอย่างเนี้ยมีหกหางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะแบบว่า เล่นสามตัวแล้วเอาสองตัวท้ายมันเป็นตัวสองตัวบนครับ
ค่ะ
อ่าเรียกว่าไม่ผิดหวังครับเที่ยวนี้ครับ
ค่ะขอให้ถูก
อ่ามันลองฟังดูจากระยะนึงก็จะรู้ว่าผม เก่งสามตัวไหมเดี๋ยวก็รู้ครับ
ค่ะค่ะขอให้เข้างวดนี้
ครับวันนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่ผิดหวังหรอกครับเพราะว่า
โอเค
ถ้าไม่ถ้าผิดหวังนี่หวยผมเนี่ยสมาชิกผมหนีหมดแล้วครับอยู่ไม่ได้หรอก
อืม
ตั้งสองสามปีมาแล้วครับส่งมาเขาก็รู้อยู่แล้วบางทีมันเราดับไม่อยู่ครับเพราะแล้วผมดับหนึ่งสามห้า
อ๋อ
มันไปออกตัวดับของผม นะฮะ
ค่ะ
ก็งวดนี้ของผมดับสามหกแปด
วันนี้เหรอ
ส่วนมากจะดับอยู่มากกว่ากว่าไม่โดดอย่างข้างล่างเนี่ยดับขาดตลอดครับไม่มีเกิดสักที
อันนี้ดับบนดับล่าง
อันนี้ดับบนนะสามหกแปด แล้ววิ่งเจ็ดนะครับหลักสิบ
อืม อืม
แล้วตัวรองก็คือหนึ่งครับถ้าเจ็ดไม่มาหนึ่งมาทันทีครับมันมี มีหลักเจ็ดสามหางหลักหนึ่งสามหางครับตรงๆครับ
อืม มาด้วยกันได้ไหม
อืม ของผมนี่สามตัวมาด้วยกันตลอดนะครับ
ไม่ไอไอวิ่งวิ่งเนี่ยเจ็ดกับหนึ่งอ่ะวิ่งเจ็ดรองหนึ่ง
อ๋ออ๋อเจ็ดกับหนึ่งนี้มาด้วยกันก็ได้ครับเพราะว่า
อืม
มันสามารถออกเจ็ดหนึ่งได้ครับ
ค่ะ
หลักสิบนี้เจ็ดกับหนึ่งครับ
หลักสิบนี่เจ็ดกับหนึ่งนะคะ
ครับอ่าสามตัวเดี๋ยวเจ๊แดงจดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองค่ะ
สี่สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดเก้า
สี่ เจ็ดห้า
สี่เจ็ดเก้า
สี่ เจ็ดเก้าค่ะ
อ่าแล้วก็สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า ค่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเจ็ด ห้า หนึ่งเก้า
ครับถ้าสองตัวเล่นคู่ท้ายมันครับอย่างเนี้ยอย่างเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านี่เล่นคู่ท้ายมันหมดครับ
อื
สองตัว
ม
ไม่ต้องกลับนะครับ
นะคะ
ครับเลขของผมส่วนมากจะถูกตรงๆมาครับ ก็เคยส่งช่องอื่นมาก่อนครับแต่นี้สมาชิกผมไม่มีผมก็เลยไม่ส่งให้ครับ
วันนี้แหละจะมันจะถูก
เขาถูกบางทีผมถ้าผมบอกไม่ต้องโต๊ดเนี่ยเขารู้เลยว่างวดนี้ยังไงก็ถูกเขา เขาอัดเต็มที่เลยครับ
ค่ะ
เขารู้อยู่แล้วว่าหวยผมนี่เวลาสั่งก็สั่งได้ครับ
เลขสวย
เวลาไม่ต้องโต๊ดก็ไม่ต้องโต๊ดเขาเชื่อฝีมือครับ
ค่ะ
อ่าแล้วอันนี้ข้างบนดับนะครับสามหกแปดครับวิ่งเจ็ดนะครับกันหนึ่งครับหลักสิบแต่ถ้าเจ็ดไม่มามาหนึ่งทันทีครับอย่างที่ให้เมื่อกี้เนี่ยหกหางครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าเจ็ดไม่มาหนึ่งมาทันทีหลักสิบนะ
นะฮะ ครับเจ็ดมามาหลักสิบครับ ถ้าหนึ่งมาก็หลักสิบแต่หลักหน่วยมันก็มีเนี่ยครับมีตามเห็นนี่หลักร้อยผมมีสี่มีห้ามีเก้างวดแล้วสี่ก็ไม่ไม่ผิดหรอกครับหลักร้อยก็
โอเค ค่ะ
ถูกแต่ว่าผมไปดีดทิ้งไงสี่ห้าสาม นะครับอันนี้ผมให้หกหางแล้วก็ยังมีหางผมดีดทิ้งอยู่หางหนึ่งครับเก้าสี่สองครับดีดออกครับ
อืมเก้าสี่
ครับ ครับอันนี้ตัวตรงครับถ้าออกตรงๆครับไม่มีไม่มีนั่นครับ
เก้าสี่สอง เก้าสี่สอง
ไม่มีโค้งเลยของผมเนี่ยถ้าเรียงกันเข้าตัวตรงหมดครับ
เก้าสี่สองดีดออก
อย่างวันแล้วผมดีดทิ้งเนี่ยสี่ห้าสามมันมันแบบมันกำลังต่ำวันนี้ก็กำลังต่ำกว่าเขาครับผมก็ดีดออกครับ
อ๋อ
เก้าสี่สอง
อ๋อ
ครับบางคนเนี่ยถ้าเป็นขาประจำเขาจะรู้ครับบอกว่าเฮียตัวเฮียดีดออกมีอะไรบ้างดับอะไรบ้างเขาถามละเอียดเขาก็ตรวจแล้วเขาก็ซื้อก็ถูกตัวตรงกันครับ
ค่ะ อืมตัวสามสี่ห้า
ครับ
เอ้ยดีดออกใช่ไหม
ตัวดับดันมาไงฮะที่ผมให้ดับ
อืมอ๋อ
แต่วันนี้ดับดับมันไม่ถูกกับตัว ตัวถีบออกครับก็เลยก็เลยอยู่ได้เต็มที่ครับ คือผมดับแค่สามหกแปดไอ้เก้าสี่สองมันไม่มันก็เป็นตัวอ่อนสุดไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ครับ
ค่ะ ล่างทีนี้ล่างวิ่ง
ล่างนี้มีห้าหลักสิบครับ
ห้าหลักสิบนะคะห้าหลักสิบ
ครับหลับตาซื้อไงก็ถูกข้างล่างนี่มันชัวร์อยู่แล้วครับงวดนี้ห้าหลักสิบห้าสองห้าสามห้าศูนย์
นะคะ อืม ห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม ห้าศูนย์
ห้าสามแล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ครับตัวกันสุดท้าย
เจ็ดศูนย์
ครับหลักสิบเนี่ยมันมาได้ห้ากับเจ็ดอย่างเดียวครับอย่างอื่นมาไม่ได้ครับ
อ๋อห้ากับเจ็ดเจ็ดจะใส่ตัวไหนเจ็ดศูนย์
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสามอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับเล่นได้ครับ
อืม
มันก็หลักเจ็ดกันได้มันมีหลักห้ากับหลักเจ็ดแต่ห้านี่กำลังมันสูงกว่าเจ็ดไงฮะ
อืม
ครับ
โอเค
ผมก็ต้องใส่ห้าเพราะห้ากำลังมันสูงกว่าเจ็ดครับ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นว่าแล้วผมประมาทไปหน่อยหนึ่งเอาตัวตัวกำลังสูงเล่นมันไปออกตัวกำลังสุดท้ายเลยโอ้โหปวดหัวเลยแต่ว่าถ้าผมมันไม่ถูกเงินไม่เข้าคลังผมไงเจ๊แดงก็เข้าใจว่าคนซื้อถูกที่ผมไม่บังคับแล้วแต่เขาจะโอนเงินให้เราเราไม่บังคับเขาครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาก็ถูกมาแล้วสองสามปีบางคนอยู่ต่างประเทศไปยี่สิบกว่ารายเดี๋ยวนี้เวียงจันทร์ก็เพิ่มมาอีกสามราย
อืม
ครับเพราะว่าคนเคยถูกเป่าเขาแนะนำคนใหม่มาสมัครกับเราครับ
อืม ถ้าถูกเขาก็ ถ้าถูกเขาก็โอนให้อยู่แล้วเนาะ
ครับ เขาก็ให้เราครับถ้าข้างล่างนี่ลอตเตอรี่ไปซื้อได้เลยครับห้าศูนย์ห้าห้าสองห้าสามห้าศูนย์ครับ
อืม อืมหลักห้านะคะ
หลักห้าแน่นอนถ้าไม่มาห้าไม่มาผมบอกเจ็ดศูนย์ครับทันทีครับ
โอ้
อ่านี่ชัวร์แล้วครับงวดนี้ชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวพิสูจน์ให้เจ๊แดงรู้ว่าจริงไม่จริงถูกตัวตรงไม่ตรงก็เดี๋ยวรู้ครับ
นะคะ เอา ห้านะคะ ข้างล่างห้าศูนย์ห้าสองห้าสามมาชัวร์
อ่า ผม ครับ แน่นอนครับห้าหลักสิบ
ถ้าไม่มาให้ด่าพ่อ
ถ้าห้าไม่มาปุ๊บมันจะมาเจ็ดทันทีครับ หางเดียวคือเจ็ดศูนย์เอง
อืมค่ะ
ถ้าพวกขาประจำเขาจะรู้ครับที่ผมส่งมาเป็นปีๆเขาจะรู้ครับ เขารู้เลยว่าหวยผมยังไงแบบไหน ถ้าดับไม่มางวดสองงวดแล้วเขารู้เลยงวดนี้เขาเตรียมตัวอัดเต็มที่เลยครับทุกคนเขารู้ดี
อืม
เขาเล่นกันเรามานานนะสองสองปีสามปีแล้วนี่ผมส่งมาเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็รู้ดีเพราะว่าบางคนนี่ไม่รู้มาสมัครใหม่อาจจะเห็นว่าเนี่ยผมต้องผมก็ต้องบอกคุณไม่ติดตามผมคุณไม่รู้หรอกไม่ใช่ว่าผมทิ้งนะฮะเจ้าใหม่ที่พัสมัครนี่ผมก็โทรไปบอกมันเป็นอย่างนี้นี่ เดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วเขาไปถามพวกเก่าที่เคยแนะนำเขามาเขาก็เข้าใจละตอนนี้ไม่ต้องห่วงบางคนก็นึกว่าหวยเราเฮงซวยหรืออะไรนี่ไม่ให้ถูกอย่างนี้งั้นไม่ใช่
ค่ะ
คือถ้าไม่ติดตามไม่รู้หรอกครับสิบงวดนี่ถูกจริงงวดเดี๋ยวรู้ครับ เขาจะวัดตรงนี้ครับ สิบงวดนี้ได้ถูกเจ็ดแปดงวดเขาถือว่าเยี่ยมแล้วครับ แต่ว่าส่วนมากบางทีที่ผมให้เขาเก่าว่าสิบงวดเข้าสิบงวดไม่เต็มก็ตัวครับ การนี้ไม่ต้องโต๊ดนะครับเรื่องนี้เป็นตัวตรงหมดครับ
อืม
ฮัลโหล
ค่ะ ฟังอยู่ค่ะ
ครับหวยเที่ยวนี้เป็นตัวตรงหมดครับนะแต่สองตัวบนนี่ซื้อไม่ต้องกลับตัวนะครับ
นะคะ อืม
นะ อ่ามันมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเจ็ดหนึ่งออกได้ไม่ออกได้ครับ ออกได้เพราะถูกโต๊ดนะครับถูกโต๊ดเพราะอะไรเพราะมาผมแปลสภาพอ่าห้าเจ็ดหนึ่งมาเป็นเจ็ดหนึ่งอ่าเป็นเป็นห้าหนึ่งเจ็ดครับเพราะว่ามันจะเป็น อ่านั่นครับห้าหนึ่งเจ็ดมันถึงจะถูกห้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยเจ็ดกำลังมัน มันต่ำมันต่ำกว่าไอ้เนี่ยครับ ไอ้ห้าหนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ดหนึ่งมันต่ำกว่านี้ผมเลยแปลสภาพมาให้เป็น อ่านี้ครับโต๊ดไว้นิดนึงแต่ตัวตรงมีส่วนมากจะถูกมากกว่าตัวเที่ยวนี้มันเข้าตัวตรงไม่เข้าตัวครับ
สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งเจ็ดนี้สวยนะ
ครับ เพราะว่าถ้าไม่ออกหลักเจ็ดปุ๊บก็ออกหลักหนึ่งทันทีไม่ผิดหรอกครับเจ๊แดง ดูฝีมือผมระยะหนึ่งก็จะนับถือผมเองนะครับผมไม่ต้องพูดหรอกครับ
ค่ะค่ะ โอเคนะคะ
พูดกัน
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับครับขอให้โชคดีถ้าเจ๊แดงจะเล่นข้างล่างก็เล่นหลักห้านะครับห้าสองห้าสามห้าศูนย์
ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้แนวทาง ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
กันไว้คือเจ็ดศูนย์แค่นั้นแหละครับเลขของผมไม่ไม่ผิดหวังหรอกห้าหลักสิบครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับครับเจ๊แดง
เอาท่านผู้ชมเจ๊แดงว่า ถ้ามาหาก็ ขอวิเคราะห์เนาะ ถ้ามาหาใส่หาเจ็ดก็ได้เด้อล่ะเนาะ เจ๊แดงมักหาเจ็ด ถ้ามาหนึ่งก็สิหาหนึ่งหาเจ็ดอีกตัวเนาะ นะ ความชอบส่วนบุคคลเด้อนี่ หาสามก็ออกไปแล้วแหม ยังเจ็ดศูนย์ยังหาศูนย์ อุ้ย ห้าศูนย์ก็มักเด้อค่ะท่านผู้ชม ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เอา ห้าศูนย์ปอเปียะบอกมื้อนี้หรือมันสิออกลาวฮานอยปอเปียะบอกหนึ่งห้าศูนย์ หรือมันสิออกลาวหัวแลงก็บ่รู้แล้วก็ เอ้อะไรนะ ถ้ามาหลักสิบก็เจ๊แดง ห้าเจ็ดเด้อลืมเด้อค่ะ เพิ่นว่าเจ็ดมาเนาะเจ็ดกับห้ามา นี่เที่ยวมันมานำกันนี่นะ หาหนึ่งความชอบส่วนบุคคล <laughs> อ่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สั่งกี้มาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอค่ะ นะคะ